หน่ายสินค้าเบตเตอร์เลตเครื่องครัวพลาสติกเครื่องเขียน
ก็มี
เครื่องมือช่างสินค้าสเตนเลสอลูมิเนียมเยอะแยะมากมายครับคุณพี่ครับฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับว่าวันนี้ทีมงานโนบิตะพลาสติกของเรามาขายกันแล้วครับที่ศาลากลางบ้านครับ ท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะฮะเอ๊ะเขาขายอะไรกันวะ
น้องสิเฮ็ด
วันนี้มีสินค้าจากโรงงานมาขายกันถูกๆครับพลาสติกก็ขายกันถูกๆครับ
ในสิ่งที่ผ่าน
หม้อกะละมังปิ่นโตก็ขายกันถูกๆครับถูกทุกอย่างครับถูกทุกอย่างมีสิบบาทก็ซื้อกันได้ครับ มียี่สิบบาทก็ซื้อกันดีครับมีหนึ่งร้อยบาทจะเต็มไปเลยครับคุณพี่ครับ
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้ ช่วงล่างพังเพทั้งแม่ก็แข็ง
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บ้านเตาถ่านคุณแม่บ้านเตาแก๊ส
เฝ้าบอกมา
จะหากินตอนกลางวันหรือจะหากินตอนกลางคืนนะฮะ ก็สามารถเข้ามาซื้อหากันได้ครับที่นี่สินค้ามีแบบใหม่ๆเปิดขายกันที่นี่เป็นที่แรกกันเลยนะฮะ
บ่แม่นแน่
และสินค้าอื่นๆอีกมากมายครับราคาทุกอย่างสิบบาทราคาทุกอย่างยี่สิบบาท
ก็มีซ้ำ
ชิ้นใหญ่ๆไม่กิ๊กราคาหนึ่งร้อยบาทวันนี้ทีมงานโนมิตะของเราได้มาเปิดบริการทุกท่านกันที่นี่นะฮะศาลากลางบ้านนะครับคุณพี่ครับ
บ่บ่แม่นของไม่แต่ก็
คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านครับศาลากลางบ้านวันนี้มีสินค้าพลาสติกมาขายกันแล้วนะฮะ
น้องบ่น้องสิเฮ็ด
ตั้งที่เก่าเวลาเดิมนะฮะด้วยสินค้าคุณภาพดีราคาถูกแสนถูก มีให้ท่านได้เลือกสรรกันสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทมาซื้อกันได้ครับที่นี่ครับ
สีสีน้องบ่บ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้อง
วันนี้เรามาคึกคักคึกคักกับการจับจ่ายซื้อหาสินค้าราคาทุกอย่างสิบบาททุกอย่างยี่สิบบาททุกอย่างหนึ่งร้อยบาทกันที่นี่นะครับ
ลำบอ ในสิ่งที่ผ่าน
ท่านใดที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในบ้านเดินผ่านไปผ่านมาเสร็จภารกิจการงานกันแล้วนะฮะก็ขอเชิญมาเลือกซื้อมาเลือกสรรสินค้าราคาถูกถูกครับคุณพี่ครับ สินค้าพลาสติกมีสินค้าให้คุณคุณเลือกสรรกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียววันนี้ ได้ยินได้ฟังเสียงดีเจคนนี้แล้วเดินมากันได้แล้วครับเดินมาจับจ่ายซื้อหาสินค้าราคาถูกแสนถูก หลากหลายรายการครับไม่ว่าจะเป็นราคาสิบบาทราคายี่สิบบาทเราก็ขายที่นี่ราคาหนึ่งร้อยบาทก็มากหลายกันที่นี่ครับ
สิตีน้อง
ออกมาเลยครับออกมาเลยเดินมาเลยฮะเดินมาจับจ่ายซื้อหากันเยอะนะครับวันนี้ ซื้อกันเยอะๆอย่าให้ทีมงานโนมิตะเขาขนกลับบ้านไส้เขียดกันไปเลยฮะวันนี้ จะหาของหาเครื่องใช้ในครัวเรือนเชิญมาเยือนทีมงานโนมิตะของเรานะฮะอุปกรณ์ต่างๆมากมายทั่วธานินหมดทั้งสิ้นสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทเชิญเลือกชมครับคุณพี่ครับ มาที่นี่แล้วนะครับคุณพี่จะได้ซื้อสินค้าครบพบกับของถูกๆกันที่นี่กับทีมงานโนบิตะของเรานะฮะมาแล้วครับมาแล้วของถูกแบบนี้นะครับได้ยินได้ฟังเสียงนี้แล้วลองแวะเข้ามาดูกันสักนิดนะครับ ทุกอย่างสิบบาททุกอย่างยี่สิบบาทครับแวะกันเข้ามาได้เลยนะฮะ มีตังอยู่สิบบาทมีตังอยู่ยี่สิบบาทวันนี้ได้ของกลับบ้านกันแน่นอนนะฮะ ขันน้ำนะครับที่ใส่น้ำตู้เย็นไม้แขวนผ้าครับที่หนีบผ้าที่เก็บขยะครับช้อนชงกาแฟชงแล้วอร่อยอร่อยครับยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับเราไม่ขายแพงนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ ช้อนส้อมนะครับตะหลิวทัพพีแปรงซักผ้าครับก็ยี่สิบบาทเช่นกันครับ แก้วน้ำครับกล่องใส่ดินสอกล่องใส่สีนักเรียนครับอัลบั้มรูปถ่ายสมุดพกพาแปรงสีฟันช้อนตักข้าวเครื่องเขียนดินสอยางลบโอ้ยยี่สิบบาทเหมือนกันครับ อยากได้แบบไหนเลือกดูเอาเลยครับคุณพี่ครับไม้จิ้มฟันที่รองขาตู้กับข้าวนะครับ วันนี้คุณพี่มีโอกาสแล้วก็อย่าคาดแคล้วเดินนิ่งเมินเฉยโอกาสนี้ฟังผมบ้างอย่าละเลยอย่าเฉยเมยมาลึกลื้อซื้อหากันครับคุณพี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟฉายสมุดบัญชีสมุดฉีกเล่มใหญ่ๆนะฮะไฟฉายขนาดจิ๋วหรือจะเป็นหวีสุดสวยนะฮะ
ผู้สาว
มีหลากหลายสีให้ท่านได้เลือกสรรกันครับ
บ่ได้แลก
กระเป๋าสตางค์น้ำมันมะกอกครับสบู่ไว้ถูตัวฝอยขัดหม้อนะครับกรรไกรตัดเล็บนะฮะมีดโกนสองคมนะฮะ มีดเล่มใหญ่กีวีขัดรองเท้าวันนี้เราก็มียี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบบาทจริงๆครับช้าอยู่ทำไมนะฮะตรงกันเข้ามาเลยนะครับชอบสินค้าแบบไหนอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทสินค้าที่นี่มีให้เลือกชอบเลือกจ่ายกันตามสะดวกตามสบาย
ก็คือสุขสันต์
พี่สาวชอบสินค้าสิบบาทยี่สิบบาทก็จ่ายกันสิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเองฮะ ส่วนคุณตาคุณยายชอบสินค้าราคาหนึ่งร้อยบาท ที่นี่เรามีสินค้าให้เลือกสรรกันอย่างจุใจจุใจกันที่นี่ครับกับทีมงานโนบิตะของเราวันนี้นะฮะ ให้คุณพี่ได้ควักกระเป๋าเพียงสิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับมีดปอกผลไม้ครับไขควงก็ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทค้อนตอกตะปูนะครับที่หนีบผมผ้าเช็ดหน้านะครับไม่ใช่ผ้าเช็ดน้ำตายี่สิบบาทเช่นกันครับแปรงถูผ้าแปรงถูพื้นของใช้ภายในบ้านนะครับทุกอย่างทุกชนิดขายกันเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับคุณพ่อคุณแม่อยากจะมีของเล่นให้คุณหนูๆนะครับวันนี้ยี่สิบบาทเช่นกันครับ พานเงินพานทองจานถ้วยชามพลาสติกนะครับของเล่นเด็กถุงเท้าเด็กถุงเท้าผู้ใหญ่นะฮะเราให้คุณจ่ายเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับทุกอย่างยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ คุณอยู่ได้เราก็อยู่ได้